MG ตอกย้ำผู้นำตลาดยานยนต์ไฟฟ้านำสื่อมวลชนร่วมกิจกรรม MG EV Family Trip MG Sales ประเทศไทย ตอกย้ำความสำเร็จการเป็นผู้นำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ด้วยการจัดกิจกรรม MG EV Family Trip เส้นทางกรุงเทพมุ่งหน้าเขาใหญ่ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ที่มีสภาพถนนค่อนข้างหลากหลาย ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่สื่อมวลชนทุกแขนง จะได้พบกับ EV Family ทั้ง New MG ZS New MG 4 Electric New MG ES และ New MG Maxus 9 ซึ่งเป็นยนตรกรรมไฟฟ้า 100% แบบ 7 ที่นั่ง ทำให้ MG ก้าวเข้าสู่ตลาด Luxury Car เป็นที่เรียบร้อย
ครั้งนี้เราใช้ชื่องานว่า MG EV Family Test Drive นะครับ ก็คือเป็นการทดสอบรถยนต์ไฟฟ้าของ MG ซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคือรถที่เราเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานนี้ ไม่ว่าจะเป็น MG ES และก็ MG Maxus 9 นอกเหนือจากรถยนต์ไฟฟ้าของ MG แล้วนะครับ MG ยังคงให้ความสำคัญกับเรื่องของ EV Ecosystem หรือ ระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้า ปัจจุบันเนี่ยเรามีสถานีที่อัดประจุไฟฟ้าแบบเร็วนะครับ อยู่ที่ 140 จุดด้วยกันนะครับทั่วประเทศ ก็เชื่อว่าการใช้รถยนต์ที่มีความสะดวกสบายมีจุดเด่นของรถยนต์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องระบบ Ecosystem รองรับการใช้งานได้อย่างครบถ้วนนะครับ
มีการได้ทดสอบรถนะครับเป็นรุ่น Maxus 9 นะครับก็เป็นรถตู้ไฟฟ้า โดยรวมสมรรถนะก็ค่อนข้างประทับใจกับในเรื่องของอัตราเร่งนะครับเป็นรถตู้ขนาดใหญ่น้ำหนักเยอะที่ให้อัตราเร่งค่อนข้างจะดีการบังคับควบคุมก็ทำได้ง่าย ใครที่กำลังมองหารถตู้นะครับและชื่นชมในรถ EV เนี่ยก็ถือว่า Maxus 9 เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียว
ขามาเนี่ยผมได้ขับในตัว New MG ES นะต้องบอกว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าครอบครัวยุคใหม่ ในเรื่องของความประทับใจนะครับในเรื่องของ feeling แน่นอนนะครับปูดปาจีจ้าตามสไตล์ของรถยนต์ไฟฟ้าเขาอยู่แล้ว แล้วก็พื้นที่ภายในห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างขวางนั่งสบายนะครับตอบโจทย์กับการเป็นรถครอบครัว แล้วก็ข้อเสนอแนะอีกนิดนึงนะกันนะครับวันนี้ได้เดินทางออกทริปมาต่างจังหวัดเนี่ยจริงๆเนี่ยการเดินทางโดยใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยคุณต้องวางแผนในการเดินทางให้ดีนะมันจะมีในเรื่องของการชาร์จไฟด้วย คุณต้องคำนึงถึงแล้วก็คำนวณระยะทางให้ดีนิดหนึ่งนะต้องดูจุดชาร์จว่าตรงไหนมันมีจุดชาร์จให้เราบ้างนะครับอันนี้เป็นข้อเสนอแนะสำหรับการใช้รถยนต์ไฟฟ้านั่นเองครับ